สวัสดีครับผมนายสุรพิชญา บุญศักดิ์ ชั้นม.4/8 เลขที่11วันนี้จะมาสอบแก้เดือนพฤศจิกครับ มาครับโจทย์ที่1เขาให้หาระยะห่างของกราฟสมการทั้งสองสมการนะครับ สมการขั้นตอนแรกเราต้องทำตัว x กับตัว y ให้เท่ากันนะครับ เราก็เลยต้องเอาสมการที่1มาคูณ2นะครับ จะได้เป็น 8x บวก 6y ลบ16 เท่ากับ0นะครับ สูตร d นะครับ คือ c 1ลบ c 2 c 1ก็คือ16ลบ c 2เท่ากับ4นะครับ ก็มาลบกันนะครับ แล้วก็ส่วนด้วยหน้า x กำลัง2บวกหน้า y กำลัง2นะครับ แล้วก็จะได้ค่าสมบูรณ์ออกมาเป็นลบ20ส่วนด้วย64นะครับ บวก36นะครับ เราจะได้ค่าออกมาถอดค่าสมบูรณ์จะเหลือ20นะครับ และรูท100ก็ติดรูท100นะครับ บวก64บวก36ได้รูท100นะครับ แล้วก็10ถอด100ถอดรูทมาได้10นะครับ แล้วก็ตัดกับ20เหลือ2หน่วยครับผมครับ